กรณีอย่างนี้ ทหารเขมรทำผิดกฎท่านออกมาเรียกร้องสิทธิ์ตอนนี้เลยครับ ท่านอย่าเพิ่งนิ่งเฉยนะครับออกแถลงการเรียกร้องสิทธิ์เลยนะครับ ไม่ใช่ ไปเรียกร้องสิทธิ์ให้กับเขมรนะครับท่านเป็นคนไทยอาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินไทยท่านมีเครือข่ายกว้างออกมาเรียกร้องครับ
ตอนนี้เป็นยังไงอ่ะจะต้องเจรจากันอีกไหมเหยียบกับระบุยไปอีกสองขาแล้วเป็นยังไงล่ะทีนี้เป็นยังไงเขมรมันไว้ใจได้ไหมล่ะเป็นยังไงไปเจรจาสันติภาพกันแล้วเป็นยังไงจ้ะสันติภาพเป็นยังไงโดนัลด์ทรัมป์มันได้แร่ rare earth ไปแล้วขณะเดียวกันประเทศมาเลเซียก็ได้หน้าไปแล้วขณะเดียวกันประเทศเขมรเนี่ยมันก็ได้อำนาจต่อรองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ขณะเดียวกันขาทหารของประเทศไทยยังเสียเหมือนเดิม
เพจ Facebook กองทัพบกทันกระแสโพสต์เอาไว้ด่วนที่สุดทหารไทยเหยียบกับระเบิดในเขตพื้นที่กองทัพภาคที่สองใกล้ๆกับห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
มันน่า สงสารน่าเจ็บใจ ไอ้เขมร มีพฤติการอย่างนี้มันคบไม่ได้ครับ ผมบอกไว้ใจเขมรได้ไว้ใจได้แป๊บเดียวแค่ช่วงเช้า สายนี่ มันไว้ใจไม่ได้แล้วนะครับ
รู้สึกเศร้าใจนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์การปะทะเนี่ยมีทหารเสียขาไปแล้วหกราย จริงๆไม่อยากให้มีรายที่เจ็ดถ้าหากว่ายังเกิดขึ้นเราทราบดีว่าใครเป็นผู้วางแม้เขาจะปฏิเสธแต่ข้อมูลมันชี้ชัดถึงหน่วยที่ดำเนินการหากยังเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นมาอีกถือเป็นความชอบธรรมที่ไทยจะต้องใช้มาตรการตอบโต้ทางทหาร
อย่างนี้เอาไว้ได้อย่างไรครับ ต้องเปิดฉากรบอีกรอบหนึ่งนะครับเลิกคุยกับมันได้แล้วครับ เลิกญาติดีกับมันได้แล้ว ตัดความสัมพันธ์ทางการทูตทั่วโลกมีตั้งสองร้อยประเทศไอ้ประเทศไอ้นี่ จะต้องไปคบกับมันทำไม
พี่ปองไปสันติอโศกเมื่อวานนี้ได้มีมาเลยได้คลิปไวรัลเลยอ่ะเพราะอะไรเพราะว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยแม่ทัพภาคที่สองปกติก่อนหน้านี้เนี่ยปกติก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ทัพเนี่ยเขาไม่พูดอะไรเลยเขาไม่พูดอะไรเลยเพราะว่าเป็น เขาเรียกว่าระเบียบวินัยทหารน่ะใช่ไหมเขาก็ไม่พูดอะไรเลยแต่พอวันนี้เนี่ยรู้กันทั่วประเทศแล้วนะคะคำถามนะคะกรณีที่พลโทบุญสินพูดเมื่อวานว่ามีคนสั่งเขาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ปฏิบัติการหกชั่วโมงแรกที่นะคะหลังจากที่เขมรมันตุลุยบึ้งตุลุยบึ้งแล้วเราก็เอาจรวดขึ้นจรวดขึ้นอ่ะแล้วเราก็จะต้องไปดำเนินการหกชั่วโมงนั้นปรากฏว่ามันมีคนมาสั่งเขาว่าให้เขาหยุดปฏิบัติการนั้นหยุดการปกป้องรักษาแผ่นดินนะมึงนึกดูหยุดภารกิจการปกป้องรักษาแผ่นดินชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หยุดภารกิจในการที่จะดำรงไว้ซึ่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีชีวิตของประชาชนไทยอ่ะแต่ปรากฏว่าพลโทบุญสินแกไม่หยุดไงพอแกไม่หยุดปุ๊บเนี่ยแล้วพอแกไม่หยุดปุ๊บเนี่ยแต่สิ่งเดียวที่เราสงสัยก็คือไอ้คนมาสั่งแกเป็นใครไงคนที่มีอำนาจสูงกว่าแม่ทัพภาคซึ่งถืออัยการสูงสุดเนี่ยถือถืออัยการศึกอ่ะมันคือใครไงมันคือใครพลพลเอกณัฐพลนาคพนิช ล่าสุดออกมาพูดว่าไม่ใช่ผมเออโอเคไม่ใช่มึงละอ่าไม่ใช่ท่านละขอโทษเออไม่ใช่ผมโอเคเชื่อนะเออเชื่อหรือเปล่าวะอ่าจากนั้นปุ๊บมันจะเหลือใครอ่ะพี่ปองอัญชลีโฟกัสแค่สองคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้ชายคนหนึ่งมีอำนาจนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งเนี่ยมีอำนาจรักษาการนายกรัฐมนตรีทีนี้เป็นใครวะมึงทีนี้ยังไงล่ะทีนี้มันก็จะกลายเป็นอะไรรู้ไหมทุกคนมันจะกลายเป็นเนี่ยนะคะเรื่องที่จะต้องถูกประหารชีวิตคดีนี้เนี่ยเป็นคดีประหารชีวิตนะคดีกบฏนะ คดีกบฏเนี่ยต่อต่อให้สู้กันสิบปีเนี่ยแต่ก็โทษสูงสุดคือประหารชีวิตนะและมันไม่ใช่คดีการเมืองนะนี่เป็นคดีความมั่นคงของชาติและความความความมั่นคงของชาติก็คือคนที่สั่งวันนั้นอ่ะ มึงสั่งแทนเขมรน่ะมึงสั่งทหารไทยแทนเขมร แล้ววันนั้นเนี่ยถ้าเราหยุดภารกิจนั้นเนี่ยวันนี้ประเทศไทยจะเสียอะไรบ้างเท่ากับว่าคนที่สั่งการวันนั้นเนี่ยคุณสั่งแทนเขมรคุณสั่งแทนฮุนเซนคุณสั่งแทนฮุนมาเน็ตคุณมันเขมรนี่หว่า ไอคนที่สั่งแต่บังเอิญว่าแม่ทัพเขาไม่ได้ทำตามแต่ขณะเดียวกันกลับไปที่แม่ทัพภาคที่หนึ่งคุณได้สั่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งด้วยใช่ไหมแล้ววันนั้นแม่ทัพภาคที่หนึ่งมันทำตามปฏิบัติการของคุณใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นกบฏก็จะเป็นแม่อดีตแม่ทัพภาคที่หนึ่งด้วยใช่ไหมนี่ไงประเด็นมันอยู่ตรงนี้ไงทุกคนประเทศชาติประเด็นมันอยู่ตรงนี้ไง โทษประหารชีวิต วันนั้นเนี่ยพลโทบุญสินปฏิบัติภารกิจเพียงแค่แม่ทัพภาคที่สองและขณะเดียวกันในภารกิจเดียวกันยี่สิบสี่กับยี่สิบแปดในเขตของสระแก้วจันทบุรีตราดไม่ได้ปฏิบัติการอะไรเลยไม่ได้ไปยึดบ้านหนองจานหนองจีกลับคืนมาไม่ได้ไปยึดไอ้ตรงจุดที่เขายึดของเราไปเนี่ยเอาคืนมาไม่ได้ไปยึดหนองยาแก้วคืนมาเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าแม่ทัพภาคที่หนึ่งในสมัยนั้นเนี่ยทำตามคำสั่งของไอ้คนออกคำสั่งในเวลานั้นคือเป็นใครใช่หรือไม่ถ้ามันสั่งแม่ทัพภาคที่สองได้มันก็ต้องไปสั่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งด้วยเช่นเดียวกันและขณะเดียวกันไอ้แม่ทัพภาคที่สองกับแม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยปรากฏคนหนึ่งไม่ฟังคำสั่งอีกคนหนึ่งเขาฟังคำสั่งไอ้คนที่ทรยศชาติแปลว่าอะไรแปลว่าอดีตแม่ทัพภาคที่หนึ่งคนนั้นเนี่ยจะกลายเป็นคนทรยศชาติด้วยหรือไม่จะกลายเป็นคนที่ปฏิบัติตามคำสั่งของเขมรใช่ไหมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องสืบเสาะเจาะข่าวนะ มันเป็นเรื่องที่คนเนี่ยระแวงแคลงใจสงสัยและต่อไปนี้ก็น่าคิดนะเธอว่าน่าคิดไหมฉันไม่ได้กล่าวหาใครนะแต่น่าคิดมันน่าคิดมากๆมันน่าคิดมากๆทุกคนไอ้โดนัลด์ทรัมป์มันได้แร่ rare earth ไปแล้วขณะเดียวกันประเทศมาเลเซียก็ได้หน้าไปแล้วขณะเดียวกันประเทศเขมรเนี่ยมันก็ได้อำนาจต่อรองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ขณะเดียวกันขาทหารของประเทศไทยยังเสียเหมือนเดิม นะตกลงยังไงจะเอายังไงฮะตกลงจะเอายังไงจ๊ะนายกรัฐมนตรีอาแปะว่าไงอาแปะอุ้ยปวดหัวกับอาแปะจริงๆอาแปะจะรู้เรื่องรู้ราวไหมล่ะ ฮะ อาแปะจะรู้เรื่องรู้ราวไหมอาแปะ ปวดหัวกับอาแปะจริงๆเลยแต่ได้ข่าวมาว่าเดี๋ยวจะมีคนไปแจ้งความนะแล้วก็พลโทบุญสินเนี่ยจะต้องไปเป็นพยานนะแม้พลโทบุญสินเนี่ย นะไม่ได้มีการประกาศว่าเป็นชื่อใครแต่พี่ปองเขารู้หมดแล้วตอนเนี้ยอ่าพี่ปองเขารู้หมดแล้วทำไงดีวะพี่ปองรู้โลกรู้จ้ะแต่ที่แน่แน่พี่ปองเขาบอกว่าไม่ใช่พลเอกณัฐพลเอาถ้าเกิดไม่ใช่พลเอกณัฐพลณัฐพลซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกระทรวงกลาโหมปัจจุบันมีมีอำนาจสูงสุดทางด้านความมั่นคงก็ต้องไปแจ้งความนะจ๊ะไอคนที่มันขายชาติขายแผ่นดินน่ะไอคนที่รบแทนเขมรน่ะ ไอคนไทยใจเขมรมันไม่ใช่แค่ใจเขมรนะไอคนไทยที่ไปรบแทนเขมรน่ะพลเอกณัฐพลจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่รบแทนเขมรนะไอคนที่รบแทนเขมรไอคนนั้นมันต้องรบแทนเขมรนะว่าไหม
หลายท่าน โดยเฉพาะประชาชนคงจะสงสัยว่า อ้าว ทำไม เหยียบขาขาดไปหกคนแล้ว ทำไมไปพลาด เหยียบ ขาดคนที่เจ็ดอีกนะครับนี่ขาที่เจ็ดแล้วนะครับที่ทหารเราจะต้องพิกลพิการ มันอย่างนี้ครับ ไอ้เขมรเนี่ยมันหลอกเราหลังจากที่ไปเจรจาตกลงกันแล้วนะครับโดยมีประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยเป็นตัวกลางว่าให้ไทยกับเขมรเนี่ยพูดคุยกันเจรจากัน เราก็ตกลงกันหลักๆสี่ข้อหนึ่ง ทั้งสองฝ่ายต้องถอนทหารอาวุธหนักออกไป สอง เขมรจะต้องทำการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับ ต้องทำการเก็บกู้วัตถุระเบิด เขมรก็ทำถอนทหารไปหน่อยนึงแต่แม่นตรึงกำลังตามแนวชายแดนเต็มไปหมดเลย นะครับเต็มไปหมดเลย มันถอนโชว์หน่อย นะครับถอนโชว์หน่อย มันไม่ถอนจริง แต่ไทยเราเนี่ยสุภาพบุรุษเกิน ถอนอาวุธหนักกลับออกมาหมดเลย ทหารที่ ยังรักษาการอยู่แนวชายแดนเนี่ยตามวงรอบปกติ ก็จำเป็นต้องลาดตระเวน ในพื้นที่เขตอธิปไตยของประเทศไทย จุดที่โดนกับระเบิดเที่ยวนี้เนี่ยอยู่ห่างจากชายแดนเข้ามาในเขตประเทศไทย ประมาณหนึ่งกิโลเมตรประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับถามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรทหารไทยก็เดินลาดตระเวนครับเป็นเส้นทางเดินในป่าเนี่ยเดินลาดตระเวนตามปกติกลางคืนเราไม่มีการลาดตระเวนไอ้ทหารเขมรเนี่ยมันก็จะอาศัยช่วงจังหวะกลางคืนที่ว่างเนี่ยแอบเข้ามาลอบวางระเบิด นะครับ พอทหารไทยเหยียบตบเข้าไป ได้รับบาดเจ็บน่าจะข้อเท้าขาดคนหนึ่งและได้ ได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าอกอีกคนหนึ่ง มันน่า สงสารน่าเจ็บใจ ไอ้เขมร มีพฤติการอย่างนี้มันคบไม่ได้ครับ ผมบอกไว้ใจเขมรได้ไว้ใจได้แป๊บเดียวแค่ช่วงเช้า สายนี่ มันไว้ใจไม่ได้แล้วนะครับเพราะข่าวออกว่าทหารไทยเหยียบกับระเบิดเขมรอีก มันดีใจ นะครับ บริเวณเนินสามศูนย์ห้ามันยิงปืน มันยิงปืนเล็กปืนกลมืออาก้า อย่างนี้เอาไว้ได้อย่างไรครับ ต้องเปิดฉากรบกับแม่นอีกรอบครับไอ้เขมรจังไรพวกนี้ ต้องเปิดฉากรบอีกรอบหนึ่งนะครับ เลิกคุยกับมันได้แล้วครับ เลิกญาติดีกับมันได้แล้ว ตัดความสัมพันธ์ทางการทูต ทั่วโลกมีตั้งสองร้อยประเทศไอ้ประเทศจังไรนี่ จะต้องไปคบกับมันทำไม รอไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเสียชีวิตก่อน ถึงจะคุย นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลก็ ออกมาพูดว่า ยกเลิกการเจรจาทุกอย่างกับเขมร ยกเลิกการส่งตัวประกันเฉลยศึกสิบแปดคนกลับ อนุมัติให้ กระทรวงกลาโหมและฝ่ายทหารทั้งสามเหล่าทัพปฏิบัติการได้ตามดุลพินิจของฝ่ายทหาร ฝ่ายการเมืองไม่ขัดข้อง กับฝ่ายทหาร ผมขอบคุณผู้บัญชาการทหารอากาศอีกแล้ว กองทัพอากาศออกมาโพสต์นำเครื่องบินขึ้นฝึกบินเลย เพื่อจะจัดการกับเป้าหมายที่เป็นอันตรายต่อประเทศไทยแสดงว่ากองทัพอากาศพร้อมรบตลอดเวลา ผมว่า กองทัพภาคที่สองเปิดศึกเลยครับแต่ทหารไปเหยียบกับระเบิดเราจะเปิดศึกยิงมันก่อนก็ไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่า เราเป็นฝ่ายรุกรานที่ผมบอกว่าท่าน แม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบัน ต้องจัดกำลังเฝ้า เฝ้า ซุ่มโป่ง พอทหารเขมรลุกล้ำเข้ามาในอธิปไตยของประเทศไทยเพื่อลอบวางระเบิดต้องยิงแม่นเลยไอ้พวกนี้ยิงให้มันตายมันทรุดอยู่ตรงนั้นแหละครับ มันตายอยู่ในเขตผืนแผ่นดินไทย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะไม่มีคุณมาลุกลานอธิปไตยไทย ไอ้พวกนี้ตายก็ตายพร้อมกับระเบิด ไม่ว่ามันจะวางไปแล้วหรือกำลังจะวาง ถ้าไม่จัดการเด็ดขาดอย่างนี้นะ ลูกน้องก็ขาขาดไปเรื่อยๆแหละครับ ลูกน้องก็จะขาขาดไปเรื่อยๆเพราะท่าน ต้องสั่งให้เขาลาดตระเวนคนลาดตระเวนมันไม่ใช่นายทหารชั้นผู้ใหญ่ มันก็แค่จ่าหัวหน้าชุดลาดตระเวนนะครับ แต่เขามีชีวิตจิตใจนะ เขาจะเป็นจ่าเป็นนายสิบหรือเป็นพลทหาร นะครับ แทนที่จะต้องลาดตระเวนอย่างนี้นะ จัดกำลังซุ่มโป่งแม่นดีกว่า เราไม่ต้องเคลื่อนที่ และดักไอ้พวกเหี้ยเนี่ยทหารเขมรเข้ามาเนี่ย ดักเลย พอเข้ามาเขตประเทศไทยยิงแม่นเลยครับจะใช้ปืนเก็บเสียงก็ได้ยิง ให้มันทรุดคาหลักฐานอยู่ตรงนั้นแหละนะครับแต่ถ้ามันเปิดฉากยิงเราก็เปิดศึกกับแม่นอีกรอบนะครับจะได้เอาปราสาทตาควายและลุกไปในแผ่นดินมันเลย ผมเห็นแล้วโมโหแทน มันผิดหลักกฎสากลของโลกชัดเจนอยู่แล้ว ถ้ามึงคิดจะคุยกับประเทศไทยดีๆเนี่ยมึงก็ต้องจัดกำลังทหารเขมรมาเยอะๆร่วมกับประเทศไทยเริ่มเก็บกู้กับระเบิดแต่นี่มันไม่ยอมเราจะไปเก็บ กู้กับระเบิดเสือกมาโต้แย้งอีกว่านี่เขตประเทศเขมรนี่ ดินแดนที่โต้แย้งสิทธิ์กันอะไรกัน มันไม่มีความจริงใจไอ้คนจังไรอย่างไอ้ฮุนเซนอย่างเงี้ยเราจะต้องไปคุยกับมันทำไม นะครับ มันน่าโมโหครับผมเห็นใจนายทหารชั้นผู้น้อย นะครับ เห็นใจนายทหารชั้นผู้น้อย พวกเราต้องรักกันครับคนไทยต้องรักกันนะครับ คราวนี้ผมมาพูดถึง ชาวบ้านที่อยู่บริเวณแนวชายแดนภาวะไม่ปกติกลับมาอีกแล้วครับ ภาวะไม่ปกติกลับมาอีกแล้วครับเพราะฉะนั้น ประทานโทษผมไม่ได้มาบอกให้ท่านตื่น ตกใจนะครับ ท่านต้องเตรียมความพร้อมอีกแล้วครับ เตรียมความพร้อมอีกแล้วครับ เตรียมความพร้อมถ้าทางกองทัพหรือทางราชการประกาศให้มีการอพยพมันจะได้ไม่ฉุกละหุกครับ ผมบอกมา ในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาว่านอนหลับให้อิ่ม ทำมาหากินไป แต่ตอนนี้ทหารไทยเริ่มเหยียบกับระเบิดทหารเขมรเริ่มยิงปืนเล็กประจำกายยั่วทหารไทย นะครับผมไม่รู้ว่าผู้บังคับบัญชาทหารไทยสั่งให้ปะทะกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่เป็นห่วงครับเป็นห่วงชีวิตนายทหารชั้นผู้น้อย รถถังปืนใหญ่ต้องเตรียมขึ้น รถเทรลเลอร์เข้าไว้แล้วครับไว้ใจไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับแต่ขอบคุณผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ ขอบคุณผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ ท่านเตรียมความพร้อมสูงมาก นะครับเตรียมความพร้อมสูงมากในการที่จะช่วยเหลือ ในการที่จะช่วยเหลือทหารนะครับทหารบกนะฮะ เที่ยวนี้ก็เอาให้มันจบๆไปเลยครับให้มันจบที่รุ่นเราเนี่ยแหละครับ กับเขมรเนี่ยครับ จะเปิดศึกแล้วมันจะลุกลามถึงเป็นสงครามระหว่างประเทศก็ต้องทำครับอย่าเอาคนจังไรมาอยู่ใกล้ๆเราเลยครับ อย่าเอาไอ้ไอ้ ไอ้พวกนี้มาอยู่ใกล้เลยเลิกคบกับมันเถอะครับ ไอ้ความหวังที่จะเปิดด่านนี้ปิดตายไปได้เลย ปิดตายไปได้เลยครับปิดตายไปได้เลยนะครับ มันเจ็บแค้นนะ มันแอบลอบมาวางระเบิดเราเดินเราอยู่ทุกวันเราลาดตระเวนเราอยู่ทุกวัน แล้วก็น้องๆเขาก็คิดว่ามันอยู่เขตประเทศไทยลึกเข้ามาไม่ใช่อยู่เขตแนวชายแดนนะ ลึกเข้ามาในเขตประเทศไทยตั้งหนึ่งกิโลเมตรนะครับ พันเมตรนะครับพันเมตรกว่าๆแต่มันย่องมาได้ไงมันคลานมาได้มันหมอบมาได้วางแล้วมันก็หนีกลับไปนะครับ เลิกเจรจากับมันเถอะครับเลิกคุยไม่ต้องคุยเหี้ยอะไรกันแล้ว นะครับไม่ต้องคุยแล้วครับ เท่ากับนายกอนุทินสั่งให้เปิดศึกได้แล้วนะนะครับสั่งให้เปิดศึกได้แล้วนะครับ เพราะนายกอนุทินบอกทหารแล้วว่าจัดการไปตามใจชอบเลยนะครับ มันอยู่ที่ทางฝ่ายทหารแล้วครับประท้วงนี่ไร้ประโยชน์ครับประท้วงไปทั้งสี่ห้าร้อยครั้งแล้วมันมีประโยชน์อะไรบ้างผมว่า ประท้วงไปอีก พันครั้งก็ไม่ได้เรื่อง แนวชายแดนต้อง หูไวตาไวนะครับแต่ว่าผมเรียนว่าก็เตรียมความพร้อมเข้าไว้เตรียมความพร้อมเข้าไว้นะครับเก็บข้าวเก็บของเตรียมอพยพเข้าไว้ก่อน ทางราชการประกาศก็ต้องปึ้งทันทีเลยนะครับเคลื่อนย้ายกันทันทีรถเติมน้ำมันให้เต็มหันหัวออกนะครับหลุมหลบภัยใกล้ๆบ้านก็ไปทำความสะอาด นะครับเตรียมน้ำมันตะกงตะเกียงให้เรียบร้อยเผื่อไฟดับนะครับ แล้วก็ ศูนย์อพยพของกระทรวงมหาดไทยก็ต้องเตรียมเปิดเข้าไว้แล้วครับต้องเตรียมเปิดทุกอย่างต้องเตรียมความพร้อมเข้าไว้หมดครับทุกอย่างต้องเตรียมความพร้อมไว้หมดนะครับแล้วผมเองก็ขอเรียกร้องนักสิทธิมนุษยชนของ ประเทศไทยนะครับกรณีอย่างนี้ ทหารเขมรทำผิดกฎ แอบลอบวางระเบิดจนทหารไทยต้อง ได้รับบาดเจ็บสาหัสท่านออกมาเรียกร้องสิทธิ์ตอนนี้เลยครับท่านมาออกมาเรียกร้องสิทธิ์ตอนนี้เลยครับ ท่านอย่าเพิ่งนิ่งเฉยนะครับออกแถลงการเรียกร้องสิทธิ์เลยนะครับ ไม่ใช่ ไปเรียกร้องสิทธิ์ให้กับเขมรนะครับท่านเป็นคนไทย นะครับอาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินไทยท่านมีเครือข่ายกว้าง นักสิทธิมนุษยชนนี่เขามีเครือข่ายกว้าง ออกมาเรียกร้อง ออกมาเรียกร้องครับ ผมไม่ไปต่อว่าหรอกครับ แต่ว่าจะขอความกรุณา ทำกันหลายๆทางนะครับทำกันหลายๆทางท่านก็สามารถทำได้เพราะนักสิทธิมนุษยชนเขามีเครือข่ายกว้างนะครับทหารชั้นผู้น้อยครับยศจ่าสิบเอกนะครับอีกคนพลทหารครับ เราลาดตระเวนทำตามหน้าที่เรามันแอบมาลอบวางกับระเบิดอย่างนี้ท่านต้องประนามและออกมาเรียกร้องครับ นะครับเขาอาจจะเตรียมเรียกร้องก็ได้ครับ เพราะว่าเหตุมันเพิ่งเกิดนะครับแต่ที่จริงเขาเร็วอยู่แล้วนะครับ เห็นโพสต์อะไรก็เร็วอยู่แล้วนะครับน่าจะมาโพสต์ประนามเขมรไปก่อนเลยนะครับ แล้วจะเรียกร้องทางเอกสารก็ว่าไปนะครับแต่ท่านยังนิ่งเฉยอยู่ นะครับท่านยังนิ่งเฉยอยู่นะครับแล้วก็ก็ขอบคุณนะครับ ไอ้กันจอมพลังอีกแล้วนะครับออกมาโพสต์ว่าจะมอบเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทให้แก่ทหารที่เสียขาไป นะครับที่เสียขาไปนะครับและจะลงไปทำการช่วยเหลือ นะฮะ จะลงไปทำการช่วยเหลือก็ขอบคุณลูกนะ ส่วนพวกเรา จะช่วยเหลือน้องทหารที่ต้องพิการใช้คำว่าพิการคนนี้นะครับ มันขาขาดอยู่แล้วครับโดนไอ้กับระเบิดเขมรเนี่ยนะครับ ข้อเท้าขาดอยู่แล้วนะครับตัดไปอันนี้ขาที่เจ็ดแล้วนะครับขาที่เจ็ดแล้วนะครับ